สวัสดีค่ะวันนี้เรามาน้ำตกกันนะคะ
ไก่เหมือนเอาเฮ้ยเหมือนเอานะไม่เอานะ
<laughs> กูไม่กล้าแล้วเลยนะ
ลื่นเนาะเออ
รู้สองกันหลบอ่ะ
ตรงไหน
อุ้ยผู้ชาย
เอ๊ะจะไปไกลนักแม่เดิน
ตรงนู้นไงนั่นตรงนู้นก็ได้
รอเขาก่อน
อันนี้เรามา อันนี้เรามาอยู่อยู่น้ำตกกันนะคะ อันนี้เป็นแก้มค่ะอันนี้เรา อันนี้นี่คือน้องฝ้ายค่ะ นี่คือสภาพน้ำตก ใครปิดเสียง เอาเอาอ้อมไหนอะ
ได้มา เดินไปเดินไปกูจะไปเดิน
มึงเอา แก้มแหวบอยู่หมดแก้ม โอ้ยกระจก
ปกติมันเยอะกว่านี้หน่อยเนี่ยข้างล่างมันจะไหล มันจะมีดีกว่านี้อีกหน่อยนึง
นี่คือสภาพน้ำตกนะคะ ไม่เป็นแบบ ติ เหมือนน้ำมันแห้งไงไม่รู้อ่ะอ้อม
ใครจะกล้า
เออ โหดูข้างบนสิ
ถ้ามันจะขุ่นอะไรใช่
เออ อุ่นมาก
ไปไกลไม่ได้แหละแม่เดินไม่ไหว
แต่ขึ้นไปถ่ายข้างบนแล้วล่ะ เข้าแฟลชต้องมีแฟลชด้วย
ตกมาเลยเดี๋ยวจะพาเปล่า